วันนี้นะครับผม อากาศร้อนๆตอนเช้า
ต้องดื่ม
ลิโพเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่ธรรมศาสตร์รังสิต
ไม่ใช่นี่อยู่ที่สระว่ายน้ำนะครับเขาเรียกว่าอะไรสถานีว่ายน้ำสถานีว่ายน้ำสระว่ายน้ำนั่นแหละของธรรมศาสตร์บอกเลยว่า
กูไปดีกว่าวะ
เชิญ
คนเดียวกูหน่อยดิ
อันนี้เดี๋ยวค่อยบอกได้ปะเนี่ย
บอก
เนี่ยกูจะบอกว่าวันนี้ทำอะไรบอกได้ไหม
ได้วันนี้เขาฟรีแล้ว
จิกปากจิกคอทำไมเนี่ยก็เดี๋ยวนี้เราจะมีซีนรวมทุกคนจะมาดูว่าเละกันขนาดไหนนะฮะไปลุยพวกเราต้องมีแฟนให้ได้
ใช่
ไปเลย
ไม่มีท่าได้หรือเปล่า
เออนี้ต้องมีแฟนให้ได้
ใช่
ใช่หรือเอาดีๆ
ใช่
ใช่เนาะใช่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 
หนึ่งสองสาม
ใช่
พี่แม็กส่งใหม่พี่แม็กส่งใหม่
มา
เทอมนี้ต้องมีแฟนให้ได้
ใช่
มึงเป็นอะไรกันไปยัง เดี๋ยวต้องมีแฟนให้ได้
ใช่
ใช่
พวกมึงถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยใช่
บทเขียนอย่างนี้จริงเหรอ
ใช่
แต่ปุ๊บกอดคอเราวิ่งมา
ได้เวลาวิ่ง
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่
สองสามไป
ไป
ไป
รู้สึกไงบ้างครับ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
คือเท่ใช่ไหมพี่ดาที่
โจถ่ายใช่ไหม
นะฮะ
คุณเปิดรายการแบบทีวีไปคุณไม่ได้
ไหนลองเปิดแบบไม่ทีวีครับ
สวัสดีครับต่อวันนี้เราอยู่กันที่ behind the
scene
เมื่อกี้คือการวิ่งแบบอะไรครับ
วิ่งลู่คู่ครับสมมติต้องประหยัดพลังงานนะใช้เครื่องเดียวพอพี่วิ่งแบบไหนครับที่เราวิ่งด้วยกัน
เนี่ยผมทำอย่างเงี้ยเสียชื่อเทรนเนอร์เห็นปะแม่งคนบ้าวิ่งบนลู่เดียวกันถ้านอนบนเตียงเดียวกันก็
พี่ไม่ได้เป็นเทรนเนอร์
ไม่ได้เป็นกูแต่งตัวเหมือนปอมปอมโตไอ้เข้มๆเลยนะเสื้อ
ลาคอส
กางเกง
ลาขึ้น
เนี่ยมึงเล่นมึงยังไม่มั่นใจเลยน้องๆผมไม่ค่อยได้เป็นตลกเอาคมๆเฉียบๆเอาเสื้อเฮ้ยไอ้นี่ก็ตื้นเหลือเกิน
ที่เป็นลูก
มาเร็วคนอื่นมาแล้ว ร้อนมาก เป็นการเปิดตัวนักแสดงที่หล่อที่สุดในเรื่อง7คน
ก็คือพีรวิทย์นั่นเอง
สิ่งนี้นำทางผมมาตลอด
ไปเฉยโดนแย่งซีนอีกแล้วได้ออกกล้องทีไรโดนแย่งตลอด
สิ่งนี้นำทางผมมาตลอด
ก็คือพีรวิทย์นั่นเอง
สัตว์เอก
อะไรวะ
มึงเลิกแกล้งป่วยแล้วมึงลุกไปวิ่งแบบนี้เลย
อะไรของมึงวะ
นี่ใบแก้วอมแล้วตัวร้อนมึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ
เฮ้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บรอบแรกรอบเดียวแล้วไม่เจ็บเลย
เป็นชุดป่ะ
เป็นไงครับเล่นจริงเจ็บจริง
ไม่เจ็บคนนู้นเจ็บ
อารมณ์เมื่อกี้คือใส่สุดป่ะครับพี่
คือเราอะเป็นคนที่มองเขาออกว่าเขาแบบเอาเปรียบคนอื่นนะแล้วเรามั่นใจว่าเขาเอาเปรียบซึ่งพอเรามาเช็คอะเห็นว่าเขาอะคือเขากินใบแก้วทำให้ตัวร้อนเลยไปซ้อมไม่ได้
อมใบแก้วไม่ใช่กิน
นั่นแหละอม เหมือนกันแหละ
เรื่องหรอกมันคือแบบเอ๊ะทำอะไรดีนะแถวนี้ไม่มีคนอยู่ด้วยถ้ามึงอยากหาทาง ให้กูติดยา